ตาเราไปตาเรา นี่เดี๋ยวนี่
สบายดี
สบายดีแล้วเด้ สบายดียังดูแท้
เอา เออตรงนั้นเบิ่งใส่เบิ่งเห็ดกระด้างฝรั่งเด้อ ป้าดเห็ดกระด้าง
ไม่ใช่ตัวเองตัวเองเอาไหม
เห็ดกระด้าง
เอาปะ
อ่ะเห็ดอันนี้เห็ดอันนี้แซ่บเด้อเห็ดอันนี้แซ่บ
ที่ว่าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเจ้าเอาไปให้ปีใหม่
อันนี้เห็ด อันนี้แซ่บถ้าบ้านเฮาก็สิว่า ถ้าบ้านเฮาก็สิว่าผ้าขอนบินเลยเนี่ย
กินได้อันนี้
กินได้ครับกินได้ อันนี้เห็ดที่เขาเจ้าไปต้มเป็นยาเนาะต้มเป็นยาบ่พี่ยะ
แม่
เต็มเลยอยู่ขอนผ้าขอนบิน
เอาเราคือว่ามาเอายาย
เดี๋ยวเราเราเก็บอยู่หันอยู่
กินได้กินกินกินได้
ผ้าขอนบินในเห็ดกระด้างฝรั่ง เอาก็ได้เห็นบ่
เอา เอาได้เบิดละ
โอเค
นะเก็บกันเด้อ โอ้โหเจ๊สบายเลย
เอาเก็บ เห็ดกระด้าง
เอาจุ่ม เอาจุ่มนี้เรียบร้อยเลยเนี่ย
เย้
นี่เอาตัดเอาดีๆนะลูก
งามเนาะ คือบ่เอาแต่เอาดอกน้อยๆ
ฮะดอก
เอาแต่เอาแต่ดอกน้อยๆมันซาเนาะ
เออ ดอกมันดอกใหญ่ๆเนี่ยเขาไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่ไอ้เกลือแล้วก็แช่แข็ง
น้อยบ่ใหญ่ก็สิเอาเบิดอยู่ล่ะติ
เอาเบิดนี่แหละเนี่ย เอาเบิด แต่ผัวบ่กินดอกเด้อ แต่ตาของแต่ตาของกิน
อืมอืม มันมันกินได้มันกินได้อีหลีบ่
เออ เอาได้ห้วยโอ้ย
จะได้ทำ
ยายขิมเก็บเห็ดเนี่ย มาเจอ เจอที่เห็นเห็นเมืองไทยว่าที่เขาลงอ่ะ
อืม ฮะ
ที่เขาลงไอ้ไอ้นั่นอ่ะ
จ้ะ
ไอ้เห็ดกระด้างอ่ะ ขอนยาวที่เลยเนี่ย
เมืองไทยเนาะอันนี้มันเมืองฝรั่ง
เออ เจ๊เนี่ยที่ฉันเอาไปทำให้เธอกินน่ะอันนี้แหละ เห็ดขอนสน ที่ฉันไปต้มแล้วฉันไปต้ม
เอ้า
ต้มต้มต้มแล้วก็ ไอไอใส่ตู้แข็งไว้ให้เธอน่ะ หมดหรือยังป้าน่ะ
ไปให้ดาไหน
เออด้านในเก็บดีๆนะลูก
ดาไหนเก็บ
เอามีดไหมมีดกับป้ายา
ฮะ อย่าให้ถือเถอะ
อย่าให้ถือบ่
ย่านเด็กน้อยเออย่านเด็กน้อย
ดาไหนเจออันใหญ่ดู
นี่ นี่แหละที่ฉันเก็บต้มให้เธอใส่ถุงใส่ถุงใส่ตู้แข็งเธอเอาไปแกงให้กินเนี่ย
มันรสชาติเหมือนเห็ดเห็ดเห็ดฟางบ้านเฮาบ่
เดี๋ยวนี้คือทำซุปปลาชอปิ
เออ
เห็ด
ญญอง
เออ
เฟืองบ่
มัน
คล้ายๆเห็ดปวกเหรอ
มันจะออกเอ่อคล้ายๆเห็ดปวกเห็ดปวกบ้านเขา
คล้ายๆเห็ดปวก อืม
เรา
เอาไหม
กูไป
เออ เขาได้เห็ดอันอื่นเขาก็เอาเห็ดอันนี้แหละเนาะ เจ๊ นี่ไปต้มแล้วไม่ใช่ได้เยอะนะเนี่ย
โอ้
ไปล้างล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้ม
หืม
นะ
สะอ่อนเนาะ
เออสะอ่อน
คือ
บืด เจ๊เจ็บไอ้เด็ดเอาเดี๋ยวไปต่อที่เออไปไอ้นั่นทีหลังนะเจ๊
เห็ดเห็ดกระด้างฝรั่ง
ไอ้เจ็บดีๆไม่ต้องให้มันมีไอ้ขี้หญ้า
โอ้ โอ้
อึ๊บ เห็นปะพก อุปกรณ์ ออกมาถ่าย YouTube ลงมันบ่เนี่ย
จ้า
ดานดีใจ
อึ๊บ
เราจะได้กินเห็ด
ยังไม่ดีใจ
เออดีไหมได้ดีใดได้กินนี่ดอกน้อยๆนี่ปุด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 เด้อนี่ อืม
ด้านในดีใจด้านด้านในจะได้กินเห็ด
จะได้กินเห็ด
เองนะ
อันนี้มันก็ใหญ่โพดเนาะเอาน้อยๆอู้ด้าน
เอาเอาดอกจุ่มๆ
ดานใส่ใน
ในดี ด้านในดีใจ เดี๋ยวยายขิมเก็บเห็ดก่อนนะลูกเขาลง YouTube แล้วต้องเอาสวยๆค่อยๆอืม
ฟ้าของดานในมันจะเต็มหมดมือ
ไอ ไอ เอ่อ เบลเยียมที่เขาไปเก็บกันน่ะ
แต่ก็ยังไม่เต็มหมด
อย่าเอาหนาไหลเด้อขี้มูกไหล
บอเอาเอาแตา
อืม
ก้ม
มือส่วนมาก <laughs>
เออ
ตอนเขาเฮ่อๆกันก็บ่พากันมาเจ็บ
เห็นไหม
ก็มันไม่ดี ไม่ได้อยู่ตรงกันเออ
ตอนที่เขาเห่อๆกันชวนมาก็ไม่มา ไอเล็กมันน่าคือเหมือนได้เนี่ยเล็ก แต่มันก็ไม่เอา <laughs> ดอกเล็กๆไอเล็กแม่อ่านมาก
อืมนะพี่จุ๊ก
นี่ด้วยเนอะ
ซุมื้อ
ใช่
แต่บ่เอา
นี่ นี่
ตัวเองใส่ถุงตัวเองนั่นแหละลูกใส่ของพวกไหน
ที่ลงมาข้างล่างนะพี่จุกนะ
ใส่ถุงเรานี่แหละเดี๋ยวเราค่อยไป
แต่มันเล็กมากเลย
รวมกัน
แต่พี่นูดาเป็นอย่างนี้แหละแต่มันเป็นเป็น
โอ้
อืม
ผื่นไปอย่างนี้
ยตายแล้ว
ใหญ่มาก
งามงามมากๆเลย
พวกเรามาเจ็บกับพี่นูดาเป็นอย่างนี้แหละมันจะเป็นผื่นไปเลยนะ เพิงน้อยนี่ว่าขวัญ
อืม
อุ้ยยกกอมาเลย
นี่พี่จุก
เออ เลิศ
ไป
สบายดี
สบายดีพี่น้องปองปาย <laughs> เก็บเห็ดแบบสวยประหาร โอ้บ่แม่นเก็บอีหยังเนาะ มักซอเต็น กินแล้วหน้าบวมบักใหญ่ บ่แม่นว่าเก็บอันบ่แม่นว่าเตี้ยเฮ็ดหยังน่ะ บ่แม่นว่าเก็บเอ่อ
พระเจ้าดิ
อยู่ทางพุ่น บ่แม่นว่าเก็บคือเก็บอันสิวเด้ เก็บคือเก็บฝีแบบปวดบ่แม่นบ่แม่นเก็บซ้ำปวดกินหมากอันนี้ มันก็แล้วแต่คนแพ้อ้าย มันก็แล้วแต่คนแพ้น่ะนะ แต่ว่า แต่ว่าตัวเจ้าของนี่แพ้อย่างจัง <laughs> สบายดี
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ไปส่ำนี้ล่ะ